บอกได้เลยนะครับ หาเรื่องแท้ๆครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ยุคใหม่การตลาดของไทยครับ ทำตัวเองแท้ๆครับ ทั้ง Lazada และก็ นาราเคปกระเทย เมื่อช่วงไม่กี่วันก่อนนะครับ มีการส่งข้อความผ่านมายังแอปพลิเคชันของ Lazada ซึ่งเป็นการกล่าว ขออภัยหรือกล่าวขอโทษในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการนำเสนอโฆษณาการล่วงละเมิดสิทธิของคนพิการ แล้วก็อาจจะพาดพิงสถาบันเบื้องสูง ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจ แล้วก็เห็นมีการออกข่าวว่า หลายๆผู้ประกอบการก็ได้ถอนสินค้าออกจากแพลตฟอร์ม Lazada ซึ่งผมก็เฉยๆนะครับ เพราะว่าข่าวนี้เกิดตั้งแต่ต้นเดือนละ ผมเพิ่งมาสังเกตข่าวเมื่อวันสองวันนี้เอง วันนี้ที่ทำการถ่ายทำคือถ่ายทำในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วจู่ๆผมก็ได้เห็นคลิปของคุณนาราที่ออกมาโพสต์ ซึ่งเธอก็ได้บอกว่า ไม่ได้เจตนาที่จะพาดพิงใคร ไม่ได้เจตนาที่จะดูถูกคนพิการแต่ประการใด พอผมฟังแล้วเนี่ย ก็ดูว่าก็ถูกต้องของเธอนะ เพราะว่าเรื่องของการที่ จะเอาคนพิการมานำเสนอ มันก็มีเผยแพร่อย่างดาษดื่นทั่วไป มันก็ต้องให้ความเป็นธรรมเธอ แต่พอผมฟังต่อไปอ่ะ มันมีท่อนท่อนหนึ่งนะครับที่คุณนาราเคปกระเทยเขาบอกว่า มันมีคำถามบอกว่า ทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ ใช่รู้อยู่แก่ใจ อยากทำแรงกว่านี้ด้วยซ้ำแต่กลัวโดนจับ แล้วก็ได้กล่าวพาดพิงว่า คนพิการบางคนเขาแค่ชี้นิ้วเงินก็เข้ามาแล้ว แล้วก็ข้อความที่ออกมาเป็นข้อความที่หมิ่นเหม่ นะครับว่า จะถูกโยงเข้าไปถึงสถาบันหรือเปล่า พอเธอพูดถึงเรื่องนี้นะครับ บอกเลยนะครับ หาเรื่องแท้ๆครับ จะเข้าตำราปลาหมอตายเพราะปากหรือปากพาจนนะครับ ซึ่งแค่พูดว่าไม่ได้โยงสถาบัน ไม่ได้ตั้งใจที่จะดูถูกคนพิการ เท่านั้นจบแล้วครับ ไม่รู้เธอจะพูดต่อทำไม ด้วยพฤติกรรมของเธอก่อนหน้านี้ เธอก็แสดงตัวชัดเจนอยู่แล้วว่าเธอไม่เอาสถาบัน ไม่แปลกที่ว่าเธอจะให้ความเห็นแตกต่าง หรือไม่ชอบ ซึ่งนั่นคือสิทธิส่วนบุคคล แต่เธอเล่นผิดเวทีไป เวทีนี้เป็นเวทีสำหรับขายสินค้า ซึ่งการขายสินค้าต้องบอกนะครับ ขายสินค้ากับทุกกลุ่ม ไม่ได้ขายกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง พอไม่ได้ขายกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ย นั่นแสดงว่าสื่อที่ออกไปมันต้องสื่อออกไปเนี่ยเป็นกลาง ตัว Lazada เอง ก็มีแค่หนังสือที่ออกมา ขอโทษและทำการถอดโฆษณานี้ออกไป หลังจากนั้นผมก็ไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมจากการขอโทษของ Lazada เลย ในส่วนของ Lazada ที่บอกว่าการนำเสนอไม่รอบคอบเนี่ย เป็นอะไรที่ฟังไม่ขึ้นครับ บริษัทใหญ่ขนาดนั้นทำธุรกิจเป็นหมื่นล้านไม่พอนะครับทำธุรกิจรูปแบบนี้มาหลายปีแล้ว แล้วจู่ๆบอกพลาด ส่วนคุณนาราเนี่ย น่าจะไปต่อยากแล้วครับ ในฐานะคนทำตลาดและคนทำการขายคนหนึ่งนะครับ การที่เราจะซื้อของจากใคร การที่เราจะไว้ใจใคร สิ่งนั้นมันต้องเกิดมาจากความไว้เนื้อเชื่อใจ คุณนาราได้ละเมิดกฎนี้ ซึ่งผมเองเนี่ยครับผมไม่เคยซื้อของคุณนารานะครับ ก็ชื่นชมในการที่เธอทำธุรกิจเติบโตมาด้วยตัวเองได้ถึงขนาดนี้ แต่สิ่งที่เธอแสดงออกมาเนี่ย มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เธอพูด เมื่อสิ่งที่เธอพูดกับสิ่งที่เธอทำมันไม่ตรงกัน ธุรกิจของเธอไปรอดยากครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องมีคือความเชื่อใจ นะครับ และตัว Lazada เองได้ปล่อยให้เกิดกิจกรรมในการทำธุรกิจเลือกข้าง ลูกค้า Lazada ส่วนหนึ่งก็ต้องหายไปแล้วครับ อาจจะไม่จบแค่เสียส่วนแบ่งการตลาดหรือเสียลูกค้าให้คู่แข่งนะครับ Lazada มีโอกาสที่จะจบธุรกิจในประเทศไทยก็เป็นได้นะครับ ส่วนคุณนาราเคปกระเทยเองเนี่ยดูแล้วนะครับ น่าจะเจออีกหลายข้อหาที่จะตามมาครับ ส่วน Lazada หากฝ่ายที่ต้องการจัดการกับเขา พบช่องในการดำเนินการที่จะไม่ให้เขาดำเนินธุรกิจต่อ ผมว่าหนักแน่ครับงานนี้ ได้ไม่คุ้มเสียจริงๆครับทำตัวเองแท้ๆครับ ทั้ง Lazada และคุณนาราเคปกระเทย ความเห็นในส่วนของการเป็นนักการตลาดคนหนึ่งนะครับ การโฆษณาหรือการนำเสนอที่มีโอกาสที่จะ ทำให้เกิดความไม่พึงพอใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ควรทำครับ เพราะว่าเราขายสินค้าทุกคน แง่มุมของการนำเสนอมีเยอะแยะเลยครับ ไม่ควรเอาเรื่องของจุดด้อยของคนอื่นมาล้อเลียน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พาดพิงสถาบันเอง การพาดพิงใคร ก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีครับ โดยเฉพาะการพาดพิงในทางลบ และนี่ยังเป็นการกล่าวพาดพิงกับสถาบันที่คนไทยส่วนมากให้ความเคารพ ยิ่งทำให้เกิดแรงกระเพื่อมหรือแรงต่อต้านหนักขึ้น นอกจากท่านจะติดตามข้อมูลยุคใหม่ทางการตลาดของไทยผ่านช่องทาง YouTube ได้แล้ว ท่านยังสามารถติดตามได้ตามช่องทางเหล่านี้ครับ และท่านสามารถกดติดตามกด Subscribe ได้ที่มุมล่างจอด้านขวาของท่านไว้ได้นะครับ และเพื่อไม่ให้ท่านพลาดข้อมูลที่มีการอัปเดต ท่านสามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆ ระบบจะแจ้งเตือนให้ท่านทราบทุกๆครั้ง สำหรับวันนี้ผมสรายุทธพุทธรักษา ยุคใหม่การตลาดของไทย Modernization Marketing สวัสดีครับ